สวัสดีครับ ผมพรผ้าบ้านพุทธคุณแรงนะครับ วันนี้ผมก็ได้พระบูชาที่เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะ อันนี้ที่ผมมีอยู่แต่เดิมนะ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ อันนี้เป็นพระหลวงปู่ทวดฮะ พระบูชาฮะเป็นรูปหล่อหน้าตักประมาณสอง สองนิ้วฮะ ฐานประทับงูครับ นี่ออกกระจ้างให้ฮะ ปู่ทวด อันนี้น่าจะเป็นเกจิสร้างนะครับ เป็นเกจิสร้างที่ว่าเขาสร้างกันที่ว่าแพร่หลายกัน อันนี้ก็จะประทับงูจงอางหรือว่าบองหลา ที่พี่น้องทางภาคใต้เขาเรียกกัน และอันนี้ก็คือที่หลวงปู่ทวดอุ้มอยู่นี่ก็คือลูกแก้วอะลูกแก้วจากงูนี่นะฮะ ซึ่งลูกแก้วนี้เป็นลูกแก้วที่หลวงปู่ทวดได้มาตั้งแต่สมัยท่านยังแบเบาะอยู่ ซึ่ง ซึ่งเป็นมรดกประจำตระกูลของท่านก็ว่าได้ฮะ เนื่องจากวันนี้ก็มีแค่หลวงปู่ทวด ก็ผมก็จะขออนุญาตเล่าประวัติหรือว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดสักเล็กน้อยที่ว่าความเป็นมาของท่านที่ว่า พระของท่านทำไมถึงยอดนิยมครับ ก็จะมีอย่างนี้ครับคือหลวงปู่ทวดนะท่านเกิดพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าฮะอันนี้เป็นแบบหลายหลายสำนักหลายหลายที่ก็ย้อนแย้งว่าสมัยก่อนที่ว่าที่ว่าทำประวัติกันก็ว่ามันมันมีหลายหลายที่มาฮะแต่ว่าที่มาที่โกงโกงกันก็คือพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าในรัชสมัยของสมเด็จพระธรรมราชาธิราชเจ้าฮะคือในรัชสมัยนั้นก็คือในกรุงศรีอยุธยาในในช่วงในช่วงในช่วงนั้นนะฮะก็คือหลวงปู่ทวดเกิดที่หมู่บ้านวัดเลียบฮะตำบลหลวงอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาฮะก็ในช่วงที่นี่ที่มาที่ไปที่ว่าท่านได้ลูกแก้วอันนี้มาก็คือในช่วงที่ตอนนั้นครอบครัวโยมพ่อของหลวงปู่ทวดในชื่อว่านายหู แล้วก็โยมแม่ชื่อว่านางจัน ตอนนั้นเป็นทาสอยู่ เป็นทาสในปานอยู่ที่ที่ที่อำเภอสทิงพระเนี่ยฮะเป็นทาสแล้วก็ไปไปเกี่ยวข้าว ไปเกี่ยวข้าวหรือดำนาเนี่ยน่าจะไปเกี่ยวข้าวแล้วก็ ช่วงนั้นมันเป็นแบบบ้านมันก็อยู่จากห่างบ้านก็ประมาณสักกิโลฝ่านะ หรือว่าไกลกว่านั้นแต่ว่าก็เอาหลวงปู่ทวดไปปลูกผูกเปตรงตรงนั้นจะมีต้นตาลกับต้นมะเม่าอ่ะมะเม่าที่เป็นลูกเล็กๆที่เปรี้ยวๆอ่ะ ก็ผูกเประหว่างต้นมะเม่าสองต้น แล้วก็ ไปเกี่ยวข้าวกันแล้วก็พา สักพักหนึ่งนางจันก็จะคอยมาดูเป็นระยะว่า หลวงปู่ทวดซึ่งนามเดิมคือชื่อปูฮะ ปู่ทวดนี้นามเดิมของท่านคือชื่อปูฮะ ขออภัยนะที่ว่าเล่าแบบกระโดดกระโดดหน่อยแบบมือใหม่ <laughs> คือหลวงปู่ทวดท่านชื่อปู แล้วก็ ก็ เที่ยวนางนางจันน่ะบิดาท่านมารดาท่านก็ผ่านเดินมาดูบ่อยๆจนจนมา เดินมาดูมาเห็น เห็นงูจงอางนะโตยังใหญ่นะฮะ พันอยู่ที่รอบเปของท่านครับ คืองูจงอางเนี่ยพันอยู่ที่รอบเปก็ ทำอะไรไม่ได้กลัวไงครับที่ทางภาคใต้เขาเรียกว่าบองหลาบองหลาเนี่ยไอ้ไอ้งูจงอางเนี่ยมันพิษมันร้ายครับ ก็ไปเรียกในหูซึ่งเป็นตาเมียมาดูก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งผัวทั้งเมียเลยครับก็เลยจุดธูปอธิษฐานว่าถ้า อย่าทำร้ายอะไรอันตรายเด็กเลยแล้วก็ สักครู่ก็บองหลาหรือว่างูจงอาง ก็คายคายขด ที่มัดที่ที่มัด รัดเปไว้เปหลวงปู่ทวดเด็กชายปูเนี่ยออก แล้วก็ ก็เลยจากไปฮะ พอ พ่อแม่ของเด็กชายปูเนี่ยหรือว่าปู่ทวดเนี่ย วิ่งเข้าไปดูด้วยความตกใจว่าลูกชายเป็นอะไรหรือเปล่าวะ รีบเข้าไปดูเลย ผลปรากฏว่า เห็น เด็กชายปูหรือว่าปู่ทวดเนี่ย นอนหลับอยู่อย่างสบายเลยแล้วก็ที่หน้าอก มีเมือก มีเมือกอ่ะมีเมือกงูอ่ะมีเมือกงูเป็นกลมๆคล้ายๆลูกแก้ว อยู่เม็ดหนึ่งแล้วก็กาลเวลาก็ผ่านไปก็กลายเป็นลูกแก้วก็เป็น ลูกแก้วของปู่ทวดที่ที่ที่ท่านถืออยู่เนี่ยฮะ นี่ที่คือที่มาที่ไปที่ว่าพระ หลวงปู่ทวด ส่วนมากถ้าเป็นพระบูชาก็จะมีปางที่ว่านั่ง ประทับ งูงูจงอางหรือบองหลาหรือว่าก็จะมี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 หลายปางก็คือจะเป็นทับปลาหรือว่าอะไรต่ออะไรหลายอย่างครับ แล้วก็ในช่วง ท่าน อายุสัก ประมาณบวชบวชพอท่านบวชพระได้แล้วฮะก็ได้สัก ประมาณ อายุสักสามสิบฝ่าสี่สิบฝ่าช่วงนั้นเป็นช่วงของ พระเจ้าเอกาทศรสฮะซึ่งเป็นน้องของพระทัพพระพระธรรมราชาธิราชเจ้าซึ่งของราชทันออกมา ก็มี พระเจ้ากรุงลงกาฮะพระเจ้ากรุงลงกา พระเจ้ากรุงลงกา มาท้าพนันนะฮะ โดยพระเจ้ากรุงลงกาเนี่ยกะว่าจะไม่ลบเลยไงคือแบบ กะแบบจะใช้ชาวปัญญาเลยไง ที่จะมายึดเมืองกรุงศรีอยุธยาด้วยกัน ด้วยด้วยการแบบใช้ชาวปัญญา ก็เลยให้ ช่างหลวงที่ที่เมืองกรุงลงกาเนี่ย ทำ ทองคำฮะเป็นทองคำที่ทำให้เป็นเมล็ดข้าวสารนะขนาดเท่ากับใบมะขามฮะ ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน อันชิ้นแล้วก็สลัก พระไตรปิฎกฮะ พระไตรปิฎกคือพระธรรมวินัยหรือว่าที่ที่เราเรียกกันใน ประเทศไทยเนี่ยนะ สลักไว้ แปดหมื่นสี่พัน ตัวอักษรก็คือตามที่ว่า พระไตรปิฎกก็มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี้นะฮะ แล้วก็ให้พราหมณ์เจ็ดคน มาที่กรุงลงกาแล้วก็กราบทูลพระพระเอกาทศรสฮะ เพื่อจะ ประลองเชาวปัญญา ว่าถ้าเกิดว่ามีใครสามารถที่จะเรียง พระไตรปิฎก ไอ้เม็ดใบมะขามทองคำเนี่ย ได้ครบ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์โดยที่ถูกต้องอ่ะ ก็ จะยึดเมืองถ้าเกิดว่าทำไม่สำเร็จก็คือจะยึดเมืองอ่ะ กันก็แล้วก็ ทำสัญญากันพระเจ้าเอกาทศรสก็ ก็เครียดแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า มันปริมาณเยอะแล้วว่าไม่คิดว่าจะมีใครจะสามารถ ทำได้ฮะก็เลย ผ่านไปต้องหกวันแล้วก็ยังไม่มีใครที่จะมาแก้ปัญหาไอ้ปัญหานี้ที่พระเจ้ากรุงลงกา ให้มาได้เลยฮะ จนคืนที่หก พระเจ้าเอกาทศรสก็ฝัน พระองค์ฝันว่ามีช้างป่า มาร้องกูก้องในท้องพระโรงนะฮะ แล้วก็ฝันว่า ช้างป่าเนี่ยมาจากทิศตะวันตกฮะ ตื่นเช้ามาก็ให้โหรหลวงทำนายว่า ความฝันนี้เป็นไง โหรหลวงก็ทำนายว่า ในการพนันครั้งนี้ กรุงศรีอยุธยาจะมีชัยชนะ โดยที่จะมีพระภิกษุหนุ่มที่อยู่ทางทิศตะวันตกมาช่วยแก้ไขปัญหานี้ พระเจ้าเอกาทศรสก็เลยให้คนออกไปตามหา ตามหาไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะฮะจนไปถึงวัดราชานุวาสฮะ ก็มีพระภิกษุ พระภิกษุหนุ่ม รูปหนึ่งคือคือ ตอนนั้นสมัยนั้นเขาเรียกว่าสมีรามครับ สมีราม ซึ่งเป็นพระคงแกเรียนนะฮะก็ มา สอบถามแล้วก็น่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้ก็เลยนิมนต์ให้มาที่ท้องพระโรงให้มาแก้ไขปัญหาให้ กับพระเจ้าเอกาทศรสนะ ก็คือ ในช่วงนั้นก็ มีพราหมณ์ทั้งเจ็ดคนน่ะ เอา ไอ้เม็ดไอ้เม็ดมะขามอะไอ้เม็ดทองคำที่เท่ากับใบมะขามอะที่สลักพระไตรปิฎกอะแปดหมื่นสี่พัน อันอะเทใส่ลงมาในบาตรแล้วก็เคล้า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 ลงไป เคล้าไปคือให้มันคละแตกกันไปเลยแล้วก็ พราหมณ์ทั้งเจ็ดคนก็นัดกันว่าจะหยิบออกมาคนละอัน ซึ่งให้หลวงปู่ทวด หรือว่าสมีรามในตอนนั้น เป็นคู่เลียงพระสมีรามก็ ตั้งจิตอธิษฐานบูชาภู ครูบาอาจารย์แล้วก็ระลึกถึงบุญคุณพ่อแม่แล้วก็เริ่มเลียงฮะ เริ่มเลียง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 ไปจนครบแปดหมื่นสี่พัน พระธรรมแปดหมื่นสี่พันชิ้นน่ะแต่ว่าหลวงปู่ทวดสามารถรู้ฮะว่าหายไปเจ็ดอันฮะ เจ็ดคำครับเจ็ดคำของพระไตรปิฎก ก็คือ มีมีคำว่าสัง วิ ทาปุ กะยะปะฮะทั้งหมดเจ็ดคำฮะที่หายไปครับ ก็เรียนก็เลยหลวงปู่ทวดก็เลยถามพราหมณ์ทั้งเจ็ดคน ว่า ว่าได้ฮะว่าได้ ว่าได้เก็บไปไหมหรือว่า หรือว่าสลักตกหล่นไปถึงถึงถึงไม่ครบแปดหมื่นสี่พันใช่ไหม พราหมณ์นั่นก็ จำใจอะเพราะว่าแพ้เพราะว่ามัน จำใจคือแพ้คือก็เลยต้องจำใจคือตัวอักษรหรือว่าใบทองคำอะเจ็ดอันคืนมาให้ ก็ ก็สำเร็จก็หลวงปู่ทวดก็สามารถ ปราบศัตรูได้ด้วย ชาวปัญญาฮะไม่ต้องใช้มีดไม่ใช่ไม่ต้องใช้ดาบอะไรเลย พระเอกาทศรส ผมก็ทรงดีใจมากจึงตรัสว่าจะให้หลวงปู่ทวด ครองสิริราชสมบัติเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับ ซึ่งหลวงปู่ทวดก็ ปฏิเสธไม่รับไว้เพราะว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นสมณะ เพราะท่านบอกว่าท่านเป็นสมณะ ก็ไม่สามารถที่จะรับสิริราชสมบัติที่จะให้ของเจ็ดวันนี้ได้ แต่ว่าพระเอกาทศรสก็ยังไม่วางใจคือ คือยังไงอะ คือยัง ยังอยากจะ ถวายหรือว่าอะไรให้สักอย่างก็เลย ตั้ง บรรดาศักดิ์ให้กับหลวงปู่ทวดที่บรรดาศักดิ์ที่ หลวงปู่ทวดได้ก็คือสมเด็จพระเจ้าราชมุนีสมีคุณู ปรามาจารย์ ครับ คือ คือในช่วงนั้นก็ได้ ในเป็นเป็นชั้นสมเด็จเลย ในช่วงที่ว่าสามารถ ชิงเมืองคืนมาได้ แล้วก็ท่านท่านก็ อยู่วัดประโคตนี่อยู่ที่ฝั่งมาเลเซียที่ไซบุรีแล้วก็ สุดท้ายก็ ท่านก็จะมามาจำพรรษาอยู่ที่วัดช้างให้อะ วัดช้างให้ก็ ก็เป็นเวลาอยู่นานนะแล้วก็ จนช่วงอายุท่านอยู่ประมาณแปดสิบอายุแปดสิบท่านก็ไปเดิน อยู่ริมทะเล ริมทะเลขออภัยครับริมทะเลเพื่อแบบรับลมอะไรแบบ ตามภาษาว่า แบบสูงว่าชราแล้วอะชราภาพแล้วก็เดินไปแล้วก็มีเกิดเหตุการณ์ฮะมันมีเรือจีนฮะเรือจีนที่ว่ามาค้าขายอยู่ที่ ค้าขายจะมาค้าขายนี่กรุงสยามมากรุงกรุงศรีอยุธยา ผ่านมาเห็นลุงเห็นหลวงปู่ทวดเดินอยู่ที่ชายทะเล ก็ เทียบเรือเข้ามา คนจีนนะมองว่าหลวงปู่ทวดเป็นคนแปลกประหลาด ไม่ได้มองว่าเป็นพระว่าพระทางประเทศจีนก็แบบพวกเส้าหลินพวกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมองว่าเป็นพระแปลกประหลาดเรือจับหลวงปู่ทวดไปครับ จับหลวงปู่ทวดไปขึ้นเรือไปแล้วก็เรือก็ออกไปได้สักระยะหนึ่งก็เสีย เสียทางในช่างจีนก็แก้ไขอะไรก็ไม่ได้เลย ทำยังไงก็เรือก็ไม่ติด ก็เลยเป็น ติดอยู่อย่างนั้นนะจนเวลาผ่านไป สามสี่ วันฮะน้ำอาหารอะไรในเรือก็หมด น้ำจืดก็ไม่มีฮะ จนหลวงปู่ทวดท่านเห็นว่ามัน มันอะไร พวกจีนเนี่ยได้ ทุกขเวทนามาพอสมควรแล้วท่านก็เลยเดินไปยืนเดินยืนที่กาบเรือฮะ ยืนไปยืนที่กาบเรือแล้วก็เกิดอัศจรรย์ก็คือเรือนะเอียงลงไปฮะเอียงลงไปที่ทะเลฮะเอียงลงไปไม่ฟั่มนะเอียง แล้วหลวงปู่ทวดก็เอาตีนเท้าของท่านอ่ะจุ่มลงมาในทะเล แล้วก็ให้พวกคนจีนนั้นอ่ะ ตักน้ำตรงที่บริเวณที่ท่านจุ่มไป ก็ พวกชาวจีนนั้นก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะเพราะว่ามันถึงขั้น จะอดตายแล้วก็เลยตักน้ำตรงที่บริเวณที่เท้าท่านเหยียบลงในน้ำทะเลขึ้นมามาดื่มผลปรากฏว่า น้ำตรงนั้นจืดครับ ก็เลย ก็เลยตกใจว่าโอ้โหต้องต้องเกรงกลัวว่าอาจจะเกิดอันตรายเพราะบารมีหลวงพ่อหลวง พระพระแก่ๆองค์นี้ มากเหลือเกินขนาดเหยียบน้ำทะเลที่เค็มปีเลยเค็มจะจัดเลยน้ำจืด ก็เลย กราบขอเข้ามาแล้วก็พาหลวงปู่ทวดกลับมาส่งฮะ สถานที่ที่อยู่นั้นที่หลวงปู่ทวดอยู่ที่เหยียบน้ำทะเลจืดปัจจุบันยังอยู่นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งฮะก็คือเกาะนุ้ยครับ ตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมจังหวัด นครศรีธรรมราชครับ ซึ่งเป็นบ่อขนาดเจ็ดสิบเซนติเมตรฮะปัจจุบันยังอยู่ฮะน้ำขึ้นน้ำลงลดตามการ ตามตามน้ำทะเลเลยฮะ แล้วพอน้ำขึ้นมาก็ขึ้นผุดขึ้นมาแล้วก็ ไปตักกินปัจจุบันเพื่อนๆลองไปพิสูจน์ได้ก็คือน้ำก็จืดทั้งๆที่เกาะนี้อยู่กลางทะเลนะฮะ เป็นบ่อเล็กๆฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพวกนักท่องเที่ยวก็ชอบ ไปเที่ยวแล้วก็เอาตักน้ำตอนนั้นมาเป็นน้ำมนต์รถ ฮะ อันนี้ก็คือกิตดาอภิหารของปู่ทวดนะฮะปู่ทวด ก็อยู่มาจน ท่านมรณภาพในเมื่อพศ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า อายุท่านก็ประมาณร้อยปีพอดี ก็ท่านมรณะที่ไซบุรีฮะ ที่ไซบุรี ที่จังหวัดเอ้ยที่ประเทศมาเลเซียฮะ ก็ เรื่องก็เล่าขานมาตำนานมาเป็นว่าเป็นจุดยอดคณาจารย์ ที่ว่าเล่าขานกันที่สุดในเมืองไทยก็มีอยู่สององค์ก็คือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หรือว่าสมเด็จพระโค แล้วก็สมเด็จพุทธจารย์โตพรรังสี วัดระฆังซึ่ง ที่ว่าคนยุคหลังก็ว่ายืนยันว่ามีตัวตนแต่ว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยว่าไม่มีตัวตนคือว่า ท่านอยู่ในเกิดในนานมากแล้วแต่พระที่ท่านโด่งดังก็คือ ในช่วงที่เป็นผู้สร้างก็คืออาจารย์ทิม วัดช้างให้ เป็นผู้สร้างครับ ก็คือรุ่นแรกก็คือ เนื้อผงเนื้อว่าน มีหลายพิมพ์มากครับปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็โด่งดังมาทุกวันถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นแรกๆก็หลักล้านหลักสิบล้านเลยฮะ คลิปนี้ก็แค่นี้อาจจะยาวหน่อยครับคืออาจจะเล่าแบบเป็นแบบปลีกย่อยให้เพื่อนๆได้ฟังว่ามัน ที่มาที่ไปของหลวงปู่ทวดคาถาบูชาของปู่ทวดก็คือ นะโมโพธิสัตโตอะคันติมยะอิติภควา ให้ท่องนะโมสามจบก่อนนะฮะแล้วก็ท่องท่องคาถานี้ การเดินทางหลวงปู่ทวด การเดินทางไปไหนมาไหนจะปลอดภัยฮะพระรถที่มีพระหลวงปู่ทวดวางอยู่จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเกิดอุบัติเหตุ เท่าที่ประวัติทั้งเตียนพระและว่าสมาคมพระไหนๆได้บันทึกมาทุกครั้งที่มีการเกิดอุบัติเหตุจะไม่มีพระหลวงปู่ทวดอยู่ที่หน้ารถนั้นเขาไปเกี่ยวข้องเลยฮะแคล้วคลาดปลอดภัยดีครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมพรพระบ้านพุทธคุณแรงนะครับ